เห็นค่าประชาชนที่มาร่วมชุมนุมเนี่ยนะก็ยังหาอะไรไม่ได้เลยนะ
อืมอืมอ่ะเอาละ
ยังยังยังไม่เออไม่สามารถที่จะจับใครได้เลย
ครับ ครับเรียกว่าถ้าจะมาเจรจาก็คือต้องลาออกสถานเดียวไม่งั้นไม่เจรจา
นะครับ อ๋อ
ครับ
ต้องออกไปนะออกไปก่อนนะครับแล้วจะจะจัดตั้งยังไงนะเออจะเอาใครมาเป็นเอ่อ
ครับครับอ่ะเอาละฮะเอาละ ครับ ครับ อืม
รัฐบาลอะไรก็ค่อยว่ากันนะครับต้องออกไปก่อน
ครับเอาละฮะเอาละฮะขอบพระคุณเรือตรีแซมดินนะครับวันนี้ขอบพระคุณนะฮะ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับเรือตรีแซมดินเลิศบุตรนะครับก็เป็นหนึ่งในกองทัพธรรมถ้าพูดกันตรงๆนะดู ลักษณะการแต่งกายของท่านก็คงจะดูออกนี่มาจากกองทัพธรรมก็อยู่กับทางกปทนะฮะก็ถือเป็นหนึ่งในแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมเช่นเดียวกันนะอ่ะเราฟังทั้งสองฝ่ายนะฮะเมื่อสักครู่นี้ทางเรือตรีแซมดินก็บอกว่าการยุบรวมเวทีนะมีเหตุผลสำคัญก็คือเรื่องความปลอดภัยเป็นสำคัญนะครับก็เข้ากับประเด็นที่เราถามท่านผู้ชมนะครับว่ากปปสเนี่ยยุบสองเวทีนะครับเป็นการปรับแผนเป็นการปรับยุทธศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความปลอดภัยอย่างที่เรือตรีแซมดินพูดหรือว่ามันเป็นเพราะว่ามวลชนมันเริ่มที่จะลดน้อยถอยลงนะครับอย่างที่คุณจาตุรนต์ฉายแสงตั้งก็สังเกตนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนั้นร่วมกันแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์ไม่ต้องไปแขวะ คนที่เป็น วิทยากรที่เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นไม่ต้องไปแขวะหรอกนะครับเพราะว่าเราเชิญเข้ามานะครับแต่ว่าเชิญมาให้เพื่อข้อมูลนะครับให้กับท่านผู้ชมนั้นได้ร่วมกันตัดสินใจนะครับไปที่คุณจินจังสองครับจินจังสองสวัสดีครับ จินจังสองสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับไปเลือกตั้งหรือเปล่าเมื่อวาน
อ๋อ ก็ไปอยู่ครับผม
ไปอยู่ไปแล้วเลือกตั้งไหมหรือว่าไปเดินดูหน้าคูหาเลือกตั้ง มันไม่เหมือนกันนะไปผมไปผมบอกไปแต่ว่าผมไม่ได้เลือกตั้งแค่ไปยืนดูอยู่หน้าคูหาเลือกตั้ง
<laughs> ก็เดินดูข้างหน้านะครับ <laughs> ครับผม
เออ แล้วเป็นไงเรื่องเรื่อง
ก็ไปดู นะฮะ
เรื่องผลที่มันเกิดขึ้นเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องการเลือกตั้งเพราะว่า
ครับ
มัน คืออย่างที่รับรู้รับทราบกันน่ะมันเลือกตั้งไปก็ยังเปิดประชุมสภาไม่ได้ทำอะไรไม่ได้บรรยากาศมันก็เลยกร่อยมากเลยนะ
ครับ ครับ ก็มันก็ผิดคาดของของฝั่งรัฐบาลอยู่ครับ
หลาย
เพราะว่า
อืม
แต่ว่าวันนี้ก็ผมดู เห็นเขาบอกว่าไปเลือกตั้งได้ตั้งไอ้ไปคุณไปเลือกตั้งสักแปดสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์นี่ครับผม
อืม คือถ้านับจำนวนหน่วยจำนวนหน่วยผมเข้าใจว่าน่าถ้าจะนับจากจำนวนหน่วยอ่า
แปดสิบเก้าจุดสอง ครับแต่เขาออกออกอากาศตลอดเวลาครับว่าเลือกตั้งได้แปด
ครับ ก็ประมาณสักแปดหมื่นกว่าหน่วยเนี่ยเปิดได้คนก็ไปใช้สิทธิ์ได้แต่ว่าเหลืออยู่หมื่นกว่าหน่วย
เก้าจุดสอง
หมื่นกว่าหน่วยยังเปิดไม่ได้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เข้าใจว่าเนี่ยเรื่องประมาณแปด แปดสิบแปดสิบเก้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละ
ไม่เขาก็พยายามพูดไงครับว่าให้
อ่า
เหมือนว่าคนไปเลือกตั้งแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับแต่ว่าสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละที่มันน่ากลัว
ครับ ครับผม
อ่าถึงเปอร์เซ็นต์น้อยแต่มันน่ากลัวไง
ครับ
ทางกปปสวันนี้เนี่ยก็ยังจะเคลื่อนเคลื่อนไหวต่อคุณจินจังสอง
ครับผม
แล้วก็ประเด็นที่คนตั้งข้อสังเกตกันแล้วเราก็หยิบยกเรื่องนี้มาก็คือว่าการยุบสองเวทีเนี่ยที่ห้าแยกลาดพร้าวกับบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ย
ครับ ครับ
มันมีนัยยะอะไรหรือเปล่า
ก็แน่นอนครับ มันมันคือก็คงเหลือแต่กำลังรบนะครับตอนนี้
อืม
ไอ้คือกองหลังก็ต้อง คือต้องเป็นกระแสอย่างเดียวตอนนี้ก็ก็คือเหลือกำลังรบล้วนๆครับผมว่า
ครับ
เหลือแต่กองหน้าครับเหลือแต่แนวหน้า
เหลือแต่แนวหน้า
ครับผม
อ๋อแนว
เพราะว่าทางเลือกของรัฐบาลก็น้อยลงครับ
ครับ
เพราะยิ่งเพราะว่าการเลือกตั้งนี่ปกติแล้วนี่ ฝั่งรัฐบาลเขาก็คงคาดการณ์ว่าคนออกมาสักเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี้ใช่ไหมฮะ
อืมอืม
คือความชอบธรรมเขาจะมากขึ้น
ครับตอนนี้ก็ได้แล้วสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
แต่ทีนี้มันออกมาแค่สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่
จำนวนของผู้ใช้สิทธิ์ตอนนี้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับมัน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 คือมันผิดหวังแล้วไงฮะ
อืม ครับ
คือคือตอนนี้คือหมายถึงว่าจะสี่สิบสามสิบสี่สิบห้าห้าสิบอะไรก็ยังไม่เกี่ยวแล้ว ต้อง
อืม
ต้องต้องอยู่ในอำนาจรัฐซะก่อน
อืม
เพราะว่าไม่ไม่มีทางเลือกแล้วครับตอนนี้
ครับทางเลือกรัฐบาลเหลือน้อยใช่ไหม
ทีนี้ความเกมก็จะดุเดือดมากขึ้น
อ่าอ่าอ่า
การที่กลัวการปะทะอะไรต่างๆที่รัฐบาลเคยกลัว
ครับ
ตอนนี้ก็จะเลิกกลัว
อืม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 
การปฏิวัติที่เคยกลัวก็ไม่กลัวแล้ว
อ่า
ทีนี้
อ่า
แน่นอนฝั่งคุณสุเทพนี่ เขาก็รู้แล้วเหตุการณ์เป็นไงใช่ไหมครับ
อืม
เขาก็ต้องเอามวลชนส่วนหนึ่ง คือพูดง่ายว่า safe ที่สุด
ครับ
ต้องเป็นเป็นกลับกลับมาเป็นฝ่าย safe แล้ว
อืมอืมอืม
ไม่ใช่ฝ่ายล่อเป้าเหมือนเดิมแล้ว
อ่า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 เอาละเอาละคุณจินจังสองขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับก็เห็นภาพอยู่พอสมควรไปที่คุณสุชาติครับคุณสุชาติครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับท่านอาจารย์ประจักษ์
อืมนี่ไม่ค่อยไม่ค่อยโทรศัพท์มาเลยในช่วงหลังเนี่ย เกิดน้อยเนื้อต่ำใจอะไรขึ้นมาเนี่ย
บางครั้งโทร ครับผม
อ่า
จะเอาประเด็นเลือกตั้งหรือจะเอาประเด็นย้ายเวทีครับผม
เอาย้ายเวทีก่อนก็แล้วกันย้ายเวทีดีกว่าวันนี้อ่า
คืออันนี้เรื่องย้ายเวทีนะครับ
ครับ
ย้ายเวทีนี้ผมผมเห็นด้วยมากๆเลยครับผม
อืม ท
เห็นด้วยเรื่องอะไรครับเพราะว่า
ทำไมฮะมันมีปัญหา ครับ
แถวนี้มีแต่มิตรของเราทั้งนั้นเลยครับผม
อืมอืมอืม
อย่างผมยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างนะครับเช่นตึกชั้นอิสระหนึ่ง
ครับ
และก็โรงแรมดุสิตนี่ก็คือมิตรของเราครับผม
อ๋ออ๋อก็มาอยู่ใกล้ๆมิตร
นะครับพอเลยไปหน่อยกลุ่มธุรกิจนักธุรกิจสีสีลมนี่ก็มิตรมิตรของเราครับผม
อ่า อ๋อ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 ครับ
นะครับแล้วก็ <coughs> พอเลยไปอีกหน่อยโรงพยาบาลจุฬาใช่ไหมครับอันนี้เรามิตรของเรา
ครับ อืมอืม
อ่านะครับ
ครับ
แล้วก็พอเลยไปอีกหน่อยเดี๋ยวไปเที่ยวพัดพงอันนี้ก็มิตรของเรา
อ่า
อ่าถ้าไปเที่ยวพัดพงแล้วมีอะไรโรงพยาบาลจุฬาเขารับผิดชอบอยู่แล้วแต่ถ้าที่พักที่พักผ่อนอะไรก็
อ่า อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็พี่น้องเรามาจากปากใต้มาจากหัวลำโพงมาสวนลุมกันนิดเดียว
ครับ อืมอืม
นี่คือเป็นสถานเป็นสนามรบที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยครับผม
อ๋อเป็นชัยภูมิที่อยู่ท่ามกลางมิตร อ่า
ครับแต่ว่าใจผมผมใจผมจริงๆนะผมผมผมอยากให้ ให้ให้ยุบอโศกด้วย มาอยู่ตรงนี้ผมว่ายิ่งแน่นปึ๊กเลย
อ่าอ่า
ใช่ไหมครับผมผมผมดูผมคิดผมผมคิดว่าเหมาะสมที่สุด
ครับ อืม
นะครับผม
อืมอืมอืมไม่แน่หรอกอีกอีกหน่อยอาจจะมีการอ่าปรับรวมก็ได้เพราะว่าอโศกเองมันก็เป็นพื้นที่ที่ถ้าพูดเดี๋ยวแล้วก็มีความเสี่ยงเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันเสี่ยงน้อยกว่าห้าแยกลาดพร้าวกับอนุสาวรีย์
ไอ้
อืม
จริงๆแล้วผมค่อนข้างจะยุบยุบที่ลาดพร้าวและยุบที่อนุสาวรีย์อันนี้ผมคิดว่าเป็นยุทธการที่ฉลาดมากครับผม
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
ผมผมดูผมผมดูทางบกเป็นฉลาดเพราะอะไรเพราะตรงนั้นมันจะยุ่งยากหลายประการแล้วก็การสัญจรมันก็เราก็ถูกถูกถูกโจมตีมาตลอด
ครับ ใช่มันหลายเส้นทางมันหลายเส้นทางแล้วก็ทางด่วนทางยกระดับเนี่ยมันเยอะมากแถวนั้นขึ้นไปบนทางยกระดับก็ส่องมาก็ได้
ครับ นะครับแล้วก็เรื่องเนี่ย
อืม
อย่างตึกชาติเนี่ยเขาให้เราใช้ห้องน้ำอยู่แล้วแล้วก็แล้วก็ในในในสวนลุมเนี่ยห้องน้ำเป็นร้อยร้อยห้องมันก็สบายมากเลยเราจะนอนจะอะไรนี่ผมว่าสุดยอดเลยครับผม
อ๋อ อ๋ออ๋อคือมีความพร้อมทุกอย่างอืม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 เพราะฉะนั้นเหมาะแล้วที่ย้ายมาปักหลักอยู่ที่สวนลุมอืมอืม
จริงๆ หมอแล้วแล้วก็ เรื่องนี้หมอแล้วผมขอพูดเรื่องเลือกตั้งสักหน่อยนั้นในเขตที่ผมอยู่นะมาขอเวลาที่วันวันนี้นะครับผม
อ่าสั้นๆเอาสั้นๆเลือกตั้งสั้นๆอ่าอ่าอ่าเอาสั้นๆแล้วกันอ่า
ผมว่าตามบ้านผมนะ
ครับ
เลยหกโมงไปแล้วผู้ใหญ่บ้านก็ยังประกาศ
อืม
ช่วงสามสามวันก่อนเลือกตั้งประกาศหนักเลย แล้วก็
ประกาศว่า
สมมติว่าจะถึงเวลาสามโมงเนี่ยผู้ใหญ่บ้าน เดินเลยเดินจูงมือลูกบ้านไปเลือกตั้งเลยเป็นอย่างนี้ผมว่าถ้าจริงๆมันก็ผิดแต่
อืม
มันผิดตลอดแหละแต่ว่าบ้านผมมันไม่กล้าหรอกเห็นรูปปั้นได้ขนมต้มเขาก็หนีแล้วบ้านผมเนี่ย <laughs> ครับผมอันนี้ผมเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องผมเมคขึ้นมานะครับท่านอาจารย์ประจักษ์
อ๋อ อ๋อเหรอฮะอ่าอ่าอ่า ครับครับอ่าอ่าเชื่ออยู่เชื่ออยู่เชื่ออยู่
นะครับ
นะฮะ
สุดท้ายนี้ขอให้ท่าน ท่านอาจารย์ประจักษ์ของผมได้เป็นนายกแทนคุณบัวนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับขอบคุณ <laughs> ขอบพระคุณนะครับคุณสุชาตินะมาอ่ามาแต่ละครั้งเนี่ยไปที่คุณประเดชครับคุณประเดชสวัสดีครับ คุณประเดช คุณประเดชครับสวัสดีครับ อ่าหายไปไหนแล้วไม่รู้คุณประเดชเนี่ยโทรศัพท์เสร็จแล้วแอบแวบไปห้องไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย คุณประเดช อ่าสงสัยสงสัยจะติดภารกิจหรือเปล่า อ่ะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปก่อนนะคุณประเดชนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยวค่อยโทรกันมาใหม่แล้วก็แล้วกันนะครับอ่ะไปที่ คุณชิงชัยครับคุณชิงชัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านประธานที่เคารพครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างภูมิใจเธอเนี่ยเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับการยุบรวมสองเวทีมาอยู่ที่สวนลุมพินี
ครับเห็นด้วยครับที่ที่
อ่ามันเป็นเพราะว่าความมั่นความปลอดภัยหรือเป็นเพราะว่าคนมันน้อยลงมันมีคนเดินเจ้าวากาศกกปปสอย่างที่ว่า
เห็นด้วยครับ คือคือมีเวทีเดียวก็คงจะรักษาความปลอดภัยได้ได้ง่ายขึ้นครับ
เออ แต่ในแง่ความกดดันเนี่ยมันก็จะลดลงใช่ไหมลดความเข้มข้นลง
ครับผม
อืมอืมอืม
ครับเห็นด้วยครับที่ที่ยุบเวที
แต่เข้าใจว่าอีกหน่อยเนี่ยเวทีที่กระจัดกระจายอยู่เนี่ยอาจจะมีการปรับมารวมกันได้แล้วค่อยค่อยค่อยดาวกระจายใหม่ผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นนะ
ครับผม ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืมอืม
ครับผม
แล้วแล้วมันมันจะผลผลดีผลเสียเนี่ยมันจะเป็นยังไงคุณจริงใจ
ผมว่า ผลดีมากกว่าครับทำเวทีเดียว
อืม
จะควบคุมมวลชนได้ได้ได้ดีกว่าหลายๆเวทีนะครับ
อ๋อมันจะไม่แคบไปเหรอคือ
ไม่ไม่แค่
คน มันต้องไปอยู่แถวนู่นน่ะปลายปลายของกลางๆของสีลมหรือไปก็อยู่นู่นน่ะพระรามสี่
เขาเคลื่อนเขาก็คงจะเคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับคงคงไม่ต้องอยู่กับที่หรอก
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อีกสักวันสองวันก็ปรับแผนใหม่อีกผมคิดว่างั้นนะ
ครับ อืมคิดว่าเขาล้าหรือยังเนี่ยลุงกำนันสุเทพนี่ล้าหรือยัง
ไม่ล้าครับยังฮึดฮึดต่อครับ
เออเนี่ยแกฟิต
ยังมีก๊อกหนึ่งก๊อกสองขึ้นไปเรื่อยครับ
เออแกฟิตยิ่งกว่าหนุ่มๆอายุยี่สิบห้าสามสิบเลยต้องไปเดินชูไม้ชูมือ
ครับผมไม่ไม่ไม่มีล้าครับยังยังมีก๊อกหนึ่งก๊อกสองครับ
อ่า นี่ของจริงหรือเปล่าหรือทำทีเป็นฟิตพอกลับไปถึงเวทีเข้าไปหลังเวทีไปนั่งหอบ
ยังไงก็ก็ยังไงอยู่อยู่บนเวทีก็ต้องทำให้เข้าตากรรมการไปก่อนนะครับหลังเวทีไม่ว่ากัน
เออเข้าตาอยู่แล้วเข้าตาอยู่แล้วตอนนี้ดูแล้วแฟนๆเพียบเลยคุณสุเทพลุงกำนันสุเทพตอนนี้นะ
ครับผมต้องต้องคือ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 อยู่บนเวทีต้องต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแต่หลังเวที
อ่า
เออจะทำไงก็ได้ครับ
อ่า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 คุณคุณคุณชิงชัยเคยมาเวทีของเขาป่ะ
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ผมไม่เคยไปครับผมอยู่อยู่บ้านครับเป็นกำลังใจให้ให้อยู่อยู่ทางบ้านครับ
อ๋อเหรอ อ๋อเอาใจเอาใจเชียร์มาจากบ้านใช่ไหมอ่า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 เอาละเอาละขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณฮะคือคนที่เคยไปก็กลับมาเล่าบรรยากาศให้ฟังก็สนุกตื่นเต้นนะครับแต่ว่าบางคนก็บอกกลัวเสียงนกหวีดมากเพราะมันเป่าแล้วมันเสียงมันดังแล้วก็เตือนเตือนกันไว้นะครับคือไม่ใช่บอกว่าไม่อยากให้ไปร่วมไปร่วมนะก็ไปได้แต่ว่านกหวีดเนี่ยเขาบอกว่าอันตรายนะครับสำหรับประสาทการได้ยินนะครับเพื่อเป็นมาแล้วเนี่ยรักษาเงินเนี่ยเยอะมากนะครับต้องบอกกล่าวในฐานะผู้ที่มีประสบการณ์นะครับท่านผู้ชมครับอ้าวไปที่คุณน้อยโคราชครับคุณน้อยสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับเมื่อวานไปเลือกตั้งหรือเปล่าคุณน้อย
โอ้ไปแล้วครับแต่โหวตโนครับ
อ๋อไปแล้วแต่โหวตโน
ครับผม
เออยังไม่ได้ถามสักหน่อยเลย <laughs> เออเออเออ
ไม่ถามก็ต้องบอกก่อนนะครับคืออยากบอกอยากบอกเหลือเกินอ่ะ
เออเมื่อวานผมก็ไปแต่ว่าผมไม่บอกนะผมไม่กล้าให้ใครหรือผมไปโหวตโนผมไม่บอกใครอืมแต่พาพาเด็กๆไปดูไงจะได้สัมผัสบรรยากาศของความเป็นประชาธิปไตยเออ
ครับ
ครับ
อ่า
โคราชเนี่ยโคราชนี่นับคะแนนได้ทุกเขตหรือยังฮะ
อัน ไม่ได้ติดตามข่าวเลย มันมันเงียบเงียบยังไงไม่รู้นะครับ
อ๋อ อ๋อเหรอฮะไม่ได้ติดตามข่าวเลย
ก็คงนับนับอยู่หรอกแต่ว่ามันมันข่าวมันออก มันไม่ออกสื่อเหมือนเหมือนเหมือนทุกครั้งนะครับ
อืม ครับก็ใช่ไง นี่เขาบอกว่านี่มันคือบรรยากาศที่มันไม่ไม่เหมือนกับการเลือกตั้งทุกครั้งพอปิดหีบปั๊บโอ้ยทุกคนจะมานั่งรอนะอ้าวรอนับคะแนนคนนี้
ไม่เลยครับ ครับผม
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเสียงเฮอ้าวมีการ
ครับผมผม
จดคะแนนมีการรายงานผ่านทางทีวีสนุกมากแต่ว่าครั้งนี้เงียบสนิทเลย
ครับผม โอ้ยเงียบเลยครับ
อ่าเงียบนะ
ผมผมจะเล่าให้ฟังนะตอนตอนวันที่ ที่นายกจะ กับกกตถกกันเรื่องจะขอไอ้ทางกกตขอเลื่อนไอ้เลือกตั้งเนี่ย
ครับ
ผู้แทนไม่มาบ้านผมสองวันเลยครับเงียบปิ๊ดเลย
อ๋อ
อ่าไม่คิดว่าจะไอ้ไม่ไม่มีใครมาหาเสียงเลยในสองวันที่เขาจะถกกันนั่นนะ
ครับ
แต่พอหลังจากนั้นก็มาอีกแหละ มาอีก
อืม
แต่แต่ไม่อยากเชื่อนะยังมีการซื้อเสียงกันอยู่นิดๆหน่อยๆอยู่
ครับ อ๋อยังมีซื้อเสียงเหรอ
มีครับมีมีจริงอันนี้อันนี้พูดจริงเลยนะเขตของผมนี่แหละครับบ้านของผม
เหมือน พรรคเล็กมันจะไปสู้พรรคใหญ่ได้ไหมมันจะไปซื้อเสียงทำไมเอา
ไม่รู้ผมผมคิดว่าเขาจะซื้อมัน มันศักดิ์ศรีหรืออะไรหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะ
อ๋อ อ๋อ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 
เพราะมันเป็นการสู้กันอยู่สองพรรคอ่ะ
อ่าอ่าอ่าก็เป็นศึกศักดิ์ศรีมีติดปลายนวมเล็กน้อย
อ่ามันมัน ครับผมก็มีมีเล็กๆน้อยๆอยู่
อืมอืมอืม
อ่ามันก็ มันเงียบนะ
ครับเงียบใช่ไหมบรรยากาศ
ขนาดข่าวออกมานี่ผมยังไม่รู้เลยว่าใครชนะกันเท่าไหร่แต่รู้รู้ละคนชนะนี่ชนะอยู่
อ่าตอนตอนนี้ยังยังไม่มีใครตามเลยว่าคะแนนที่นับเนี่ยใครได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะ
ครับครับไม่ตามเลยมัน
ว่ามันบรรยากาศมันไม่ให้คุณน้อยมันบรรยากาศไม่ให้เออเออเออ
มันมันมันไม่ให้นะ ปกตินี่ผู้แทนนี่ถ้าชนะกันแล้ววันเดียวเท่านั้นแหละวิ่งรถมาเลยขอบคุณพี่น้อง
ใช่ โอ้ยฉลองกันใหญ่แล้วป่านนี้ใช่ไหม เออแต่ครั้งนี้เงียบสนิทเลยไม่รู้จะเอายังไงกันแน่นะ
ครับผม เงียบเงียบเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาก็บอกนะตอนเขา
อ่า ครับอืมอืม
เขาเรียกหัวคะแนนเข้าไปเนี่ยเขาคุยอย่างนี้เลยนะ
เออ ทั้งที่ความจริงเขามีการนับคะแนนเหมือนกันนะเมื่อวานนี้พอปิดหีบปั๊บก็นับนะเออก็เป็นนับปกติละเพียงแต่ว่ายังประกาศยังเป็นทางการไม่ได้เท่านั้นเองแต่ว่ามันก็พอจะเห็นแนวโน้มแล้วถ้าเกิดว่าการเลือกตั้งมาเดินหน้าต่อไปได้จริงนะเอาเรื่องกปปสย้ายเวทีคุณน้อยเห็นด้วยกับเขาป่ะ
มีครับ นับครับ มีเขา ครับ ก็เห็นด้วยแหละครับเพราะมันไอ้สองเวทีมันมันอยู่ในจุดที่เสี่ยงเกินไปนะครับ
อืมอืมอยู่ที่จุดที่เสียงแล้วโดนจัดหนักมาตลอด
มันมันอยู่ในจุดที่เสี่ยง ครับมันมันจะเสียเปรียบสมรภูมิสมรภูมิตรงนั้นไม่ไม่ค่อยดีนะครับ
อ่า
มันมันเสียเสียทั้ง ทั้งทางตรงและทางอ้อมคือทางทางที่เขาจะมาหากินด้วยใช้สมรภูมินี่นะอนุสาวรีย์เนี่ย
อ่า
ตรงนี้มันมันจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยคนปกติเนี่ยคนบริสุทธิ์เนี่ยไม่เห็นด้วยมันก็มี
ครับอืมอืม
แล้วก็แล้วก็เสี่ยงต่อการถูกโจมตีด้วย
อ่า
อันนี้อันนี้ก็น่ากลับนะครับ
คือมันมีทั้งทางด่วนผ่านไปใกล้ๆนะห้า